ตำรวจสถานีตำรวจภูธรศรีสาครจังหวัดนราธิวาสเข้าสำรวจความเสียหายบ้านพักและสถานที่โดยรอบนะคะหลังจากเกิดเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์นายกฤษกรรักษาสอนในอำเภอศรีสาครเมื่อวานนี้โดยพบว่าบ้านพักหลายหลังในบริเวณดังกล่าวเสียหายจากแรงระเบิด โดยเจ้าหน้าที่พบว่าผู้ก่อเหตุนำรถจักรยานยนต์ประกอบระเบิดมาจอดทิ้งเอาไว้นะคะก่อนที่จะเกิดระเบิดขึ้นซึ่งทหารพรานที่ 49 ได้กระจายกำลังเข้าพิสูจน์ตามพื้นที่ต่างๆที่คาดว่าผู้ก่อเหตุหลบซ่อนตัว ส่วนเหตุที่พยายามลอบวางระเบิดประกอบรถยนต์ภายในปั๊มน้ำมันในอำเภอรามันจังหวัดยะลาจากการตรวจสอบก็พบว่าเป็นรถยนต์ยี่ห้อมาสด้าสีบรอนซ์เงินหมายเลขทะเบียนปปนหนู 7744 ปัตตานีซึ่งเป็นรถคันเดียวกันกับผู้ก่อเหตุที่ได้ปล้นแล้วก็ฆาตกรรมเจ้าของรถจากตำบลลำใหม่อำเภอเมืองยะลาค่ะ ก่อนที่จะเปลี่ยนสีรถคันนี้ให้เป็นสีเทาดำ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะแล้วก็เปลี่ยนจากหมายเลขทะเบียนเดิมคือบใบไม้ต่อเต่า 2816 ยะลาเป็นปปนหนู 7744 ปัตตานีค่ะ จากการตรวจสอบภายในรถพบถังแก๊สบรรจุระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนัก 80 กิโลกรัม ส่วนการติดตามผู้ก่อเหตุจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็พบว่าได้มีการขับรถยนต์มาทางถนนสายรามันท่าธงเลี้ยวขวาผ่านจุดตรวจกาหยูเข้าไปจอดในปั๊มน้ำมันนะคะโดยทำทีมาเติมน้ำมันก่อนที่จะนั่งรถจักรยานยนต์ยี่ห้อซูซูกิสีดำหลบหนีไปเส้นทางเดิมมุ่งหน้าไปที่ตำบลอาซ่อง สำหรับเครื่องยนต์ที่ก่อเหตุฝ่ายความมั่นคงสืบทราบก่อนหน้านี้ว่ารถคันนี้ค่ะถูกนำไปเก็บไว้ซ่อนไว้ที่ตำบลจักวะอำเภอรามันเพื่อเตรียมก่อเหตุในเขตเมืองแต่เนื่องจากว่ามีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดนะคะจึงหันมาก่อเหตุในอำเภอรอบนอกแทนค่ะ